เรียกว่าเป็นละครในหนึ่งเรื่องค่ะที่เรตติ้งมาแรงทะลุจอเลยสำหรับการโคจรมาเจอกัน
ของพระนางเคมีสาธารณะอย่างแจมรชตะและน้องเบสรักวนีคำสิงห์ในละครเรื่องตามหารักที่เธอลืม ซึ่งก็เข้มข้นขึ้นทุกตอนจริงๆค่ะ โดยล่าสุดค่ะในไลฟ์ของแจมรชตะในวันที่ 1 ธันวาคม ก็ได้มาไลฟ์พูดคุยกับแฟนๆพร้อมกับน้องเบส คลิปนี้ไปส่องภาพบรรยากาศน่ารักของทั้งคู่กันค่ะ
วันนี้ได้10ใช่ค่ะ
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะอะไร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 
ไม่ต้องห่วง พี่แจมจะได้เป็น TikToker เป็น influ
ต้องเบสฟินแลนด์
เธอจะอ่านทำไม
น้องเอาก็อยากอ่านนะก็มันอยู่อย่างเนี้ยเขาพิมพ์มาไง เราก็ต้องอ่านให้ครบดิ สองหลักเลยใช่สองหลักเลย
พี่แจมพูดเก่งนะไหนพี่แจมพูดเลย พูดเหมือนแบบก่อนที่มันจะมีกล้องตั้งกล้องเนี่ยที่เล่าเรื่องนี้ให้ฟังอะ
พี่เอา เรื่องอะไรวะ อ๋อไม่ผม
งานแฟนมีตเนี่ยอะ
ไม่ได้รถของเล่นมาใหม่คันหนึ่ง
วันนี้พี่แจมบอกว่าพี่แจมจะถ่าย รีวิวกีตาร์ให้นะคะ
ไม่
ดูซิว่าจะส่งการบ้านคุณครูไหม
ได้ถ่ายให้ดูเฉยๆว่าแบบว่าตัวที่เล่นน่ะมันเป็นตัวไหนอะไรยังไง
หนูจะรอดูนะว่าพี่จะส่งการบ้านมาให้หนูไหม
เผื่อพี่เอสเขาเห็นแล้วเขาแบบส่งกีตาร์มาให้
ถ่ายก่อนตอนเนี้ยถ่ายคลิปก่อน
ก็ที่ไงเดี๋ยวรอนว่างไง
นี่ก็ว่างเพราะเราถ่ายละครไปเราไม่มีดึกแปลว่าดึกในเราว่างคืนนี้
ไม่ใช่ว่ากลับไปก็ต้องอยู่กับพ่อกับย่า สวัสดีครับทุกคน
แหมแค่รีวิว1 นาทีมันยากมากเลย
มีการบ้านด้วย1 นาที
มีให้ตลอดค่ะเมื่อวานหนูก็ให้การบ้านให้เขาเล่นกีตาร์ไหนไม่เห็นส่งการบ้านเลยเนี่ย
พี่ไม่ว่างพี่อ่านบท
<laughs> วัน
แต่บทวันนี้คือ
นี้พี่นอนทั้ง
หลับพี่หลับบทวันนี้ก็หลับ
วันนี้พี่นอนทั้งวันนะอ่านบทอะไรวะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณครูรอทุกวันค่ะทุกคน
เออขยันตัดเหลือเกิน
เขาบอกว่าพี่ๆอันนี้คือพี่ๆเรนเจอร์เข้ามาอย่าง
มาแล้วนี่ไงเขา884 คน
เขาบอกว่าเขาขิงหนูว่าพี่ๆเรนเจอร์ให้สติกเกอร์เขาเยอะมาก
อ๋อ ใช่แล้ว
เขาบอกเขาเคยได้เลยนะนกเหรอ
โอ้โอ้แต่ก่อนแบบเยอะอะไรต่ออะไร
มีอะไรบ้างนะ
โอ้ไม่รู้อะอะไรพี่ไม่รู้จักแต่ก่อนอะเต็มเลย
วันนี้จะได้ไหม
ไม่รู้
ปลาวาฬนก
โอ้มันของเด็กน้อยไอ้พวกนั้นน่ะเขาเนี่ย สวัสดีเฮ้ย
นี่ไงได้แมวแล้ว
แล้วทำไม มันขึ้นเบสอะมันต้องขึ้นพี่ดิ เดี๋ยวนี้
จะได้ไหมคะพี่
ไว้มานานยัง
เพิ่งมาค่ะเพิ่งมาได้ 5 นาทีเองเนี่ยทุกคนช่วยกันแชร์เร็ว
เพิ่งมา
ช่วยกันกด
ในนาที
ใจ
ทุกคนอย่าลืมดูนะวันนี้เฮ้ยวันนี้มันออนเวลาปกติใช่ปะ
ปกติค่ะ
มันไม่ติดกีฬาซีเกมอะไรใช่ไหม
ยังค่ะ
1 ทุ่ม
ไหนพี่ๆเรนเจอร์คอมเมนต์หน่อยค่ะ
ทุกคน1 ทุ่ม
เขาบอกเขาเพิ่งเลิกงาน
ใช่เวลานี้เขาเลิกงานกัน
ได้ยินเสียงไหมหรือว่าเสียงมันก้องหรือว่ายังไงได้ยินเสียงชัดไหม
เขาบอกว่าได้ยินชัดไหมพี่ซาวเสียงไปแล้ว
มาก่อนนะ
ก็มันเสียเวลาสอนปะ หนูสอนใครตัดคลิปอ่ะเขาไม่ฟังจะรู้เรื่องไหม
ไม่หนูตัดให้เลยหนูไม่สอนละ
อ่ะพี่ก็เล่นให้เลยพี่ก็ไปสอน
โอเคตามนั้น
ตามนั้นดูละครด้วยนะครับใกล้ทุ่มหนึ่งแล้ว ใครถึงบ้าน
แจมดื้อไหมไม่ดื้อค่ะ ดื้อ ขอแค่ไม่เอาตังค์ไปซื้อของเล่นก่อนตอนนี้
ไม่เอาไปอยู่แล้วผมซื้อกับข้าว
<laughs> ซื้อกับข้าว40,000กินอะไร
ล่าสุดย่าขอตังค์ไปทำอะไรรู้ป่ะ
กินแกะเนื้อแกะเหรอ
ย่าขอตังค์ไปทำห้องน้ำไหม
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยตอนนี้หนูก็ไม่เคยได้อ่ะ
พี่ก็ไม่เคยได้ตัวอะไรเอ้าพี่แค่นี้ ย่าพี่ขอตังค์ไปทำห้องน้ำใหม่
ทำไมอ่ะ
อะไรนะครับ
ไม่ใช่เรา
ฮะ
คนอื่นทำไมย่าทำไมให้ทำ
ไม่เขาจะทำห้องน้ำเขาทำห้องน้ำใหม่
ที่บ้านเหรอ
น้ำท่วม
ที่อุดรเหรอ
น้ำท่วมตอนหน้าฝนไป แล้วเราแบบ
แล้วทำให้ย่ายัง
ไม่เดี๋ยวแกกลับไปรอบนี้แหละเดี๋ยวแกกลับไป
อุ้ยน่ารักจังกตัญญูอ่ะ
ใช่
คนกตัญญูมีแต่เจริญเจริญเจริญ
เฮ้ยร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลง ร้องเพลง
ฮ่าฮ่า ฮ่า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 
เธอเป็นแฟนฉันแล้วอ่ะที่เห็นร้องบนเวทีอยู่เลยอ่ะ
ลม
วายไม่กล้าพูด
เจ้าเอ๋
วายไม่กล้าพูด
ย
วาย
ชะไหน
วันนั้นเขามาคุยที่กองเลยเขาบอกว่า หนูร้องคีย์นั้นไม่ได้อ่ะหนูร้องคีย์นั้นไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวให้เขาหาคีย์ให้ดูใหม่หน่อย เฮ้ยพี่เห็นแล้วร้องเพราะนะ
อุ๊ย คุณครูชมเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ
ไปไหนอีกแล้วอยากลุกก็ลุกแล้วก็ทิ้งไลฟ์ แล้วแฟนคลับพี่อะ ให้จริงเหรอคะหนูจะมีวาสนาไหมคะ
วาสนาทำอะไร
ก็ชงไปขนาดนี้แล้ววาสนาเป็นแม่บ้านมั้ง
มี
ขัดบ้านขัดส้วมมั้ง วาสนา
ดีดีดีหาแม่บ้านอยู่บ้านฝุ่นเยอะตอนนี้ทำบ้าน วาสนาไปน้อง
วาสนา หยอดซัมไดก็ได้แค่ตัดคลิป
<laughs> ทำดี
หยอดเข้าไปเถอะได้แค่นั่งตัดคลิปให้เขา จีบเข้าไปเถอะเขาสุดท้ายเขาก็หลอกใช้แค่ตัดคลิป
เดี๋ยวพี่ซื้อลูกชิ้นให้กิน
หนูไม่ชอบกินของแบบของทอด
ลูกชิ้น ลูกชิ้นเขาปิ้ง ลูกชิ้นปิ้ง
นั่นแหละหนูไม่ชอบกินแบบอะไรอย่างนั้นนะซื้อแอปเปิลนะซื้อแอปเปิล
เออเดี๋ยวซื้อแอปเปิล มันมีช่วงหนึ่งแฟนคลับให้แอปเปิลมาเยอะมากพี่เอามากองอยู่เนี่ย
ใช่ค่ะหนูรู้ว่าพี่แจมวาดรูปเก่งเขาบอกหนู
ไม่แต่ก่อนนะเดี๋ยวนี้มัน ไม่ได้เก่งแล้ว ก่อนวาดเก่งอยู่
เนี่ยพี่แจมจีบน้องให้ดูหน่อยมีคนบอก พี่แจมปากหนูแตกว่ะ ปากหนูแตกแล้ว นี่จีบติดนะเนี่ยเมื่อกี้ติดแล้วนะ
เนี่ยนะ
ติดเลยมันต้องคิดเยอะ
<laughs>
หนูไม่ได้คนคิดเยอะขนาดนั้นจีบปุ๊บติดเลย ติดเลย
อ๋อไม่คิดเลย
ไม่คิดเลย
ไม่เป็นลังเลอะไรเลย
หล่อปุ๊บติดเลยแกมีแค่นี้แหละเบคคำสิงอะ
ระบายสีพ่นสี เอ้านี่เขาเบรกแล้วเหรอครับ เบรกแล้วเหรอครับเบรกแล้ว
แล้วเราไงลงไปกินข้าวไลฟ์ไปด้วยเลยเหรอ
ไม่เดี๋ยวแบบเดี๋ยวจะไปละ
เราก็ไปเลยเหรอ
ใช่
จะไปเราก็ไปเลย
ใช่แม่มาเรียกไปกินข้าวแล้ว
แล้วเราก็ไปเลยเหรอ
แล้วเราก็
เราก็ทิ้งคน 2,000 คนเลย
จะดูละครกับทีมงานก่อนไหม ไหนๆก็จะอยู่ถึงแล้วเนี่ยเพราะพรุ่งนี้
อยากอยู่กับหนูก็บอก
หนูเช้าไหม
เข้าพี่ปะ9 โมง
21 โมง
ก็เช้ากว่าหนูมี2 ซีนก่อนพี่มั้ง
ใช่แต่ต้องมาส่งย่า กลับบ้าน
อุ้ยเห็นไหมกตัญญูอีกอะ คนหล่อก็ไม่ได้แบบแต่กตัญญูทุกคนนะ
เอาแล้วใครจะไปส่งเขาล่ะถ้าเราไม่ไป
ก็น่ารักไง ก็ดูแลย่าเนี่ยน่ารักมากแล้วทำอะไรก็เจริญทำอะไรก็ดังโด่งดังขึ้นไปอีกกตัญญู
เนี่ย ฝากละคร
โอเค ทุกคนคะอย่าลืมเปิดช่องวันชงเก่ง
ฮะ อะไร ช่องวันชงเก่งอะคืออะไร
ชงเก่งไม่ก็ชมจริงๆทำดีก็ชมค่ะซื้อของเล่นนี่ไม่ชมไร้สาระโอเคทุกคนอย่าลืมดูละครนะคะช่องวัน31เปิดช่องวันเลย1 ทุ่มตรงวันนี้นะคะทุกคนตามหารักที่เธอลืมนะคะ วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสนะคะ4 วันฝากทุกคนช่วยกันดูให้เรตติ้งขึ้นสูงๆด้วยนะคะเราจะเผื่อเราจะได้กลับมาเล่นคู่กันอีก
ผมอยากวิ่งรอบสตูแล้วเนี่ยถ้าเรตติ้งขึ้น 10
ผมไม่ได้อยากกลับมาเล่นคู่กับหนูแล้ว
อยากกลับมา
โอเคค่ะถ้าเกิดว่าเรตติ้งขึ้น10นะคะพี่แจมจะวิ่งรอบแอคเลยนะคะแอคใหญ่มากนะคะ
ใช่ ผมวิ่งรอบสตูเลย
แต่หนูจะขับรถแล้วถ่ายคลิปให้ทุกคนดู
ได้ ไม่ใช่พี่คนเดียวนะผู้กำกับผู้ช่วย
ครับครับแต่ผมจะขับรถตามคุณแล้วผมจะถ่ายคลิปนะครับโอเค
ใช่มีใครบ้างนะพี่กิ๊ก มีแจมมีพี่กิ๊กมีพี่คม
มีพี่เก๊
มีพี่เก๊4 คน
ขอเรตติ้ง10นะคะทุกคนเพราะว่า
ถ้าเรตติ้ง 10นะ
แล้วที่เราอยากได้10เพราะว่าเป็นเรื่องสุดท้ายของปีนี้แล้วด้วยเราก็อยากจะปิดจบให้สวย
เอ้าปลายปีแล้วนี่
ปลายปีแล้วไง
ไปเที่ยวไหนปีใหม่
อยู่บ้าน
ทำงานใช่ไหม
ไม่ขี้เกียจจะนอนดูซีรีส์
โอ้คนรวยก็อย่างนี้นะ อยากรวยบ้างจัง
นี่ก็รวยแล้ว
รวยเลย
นี่ได้เดีย40,000แล้ววันเนี้ย เห็นไหม
นี่4 ล้านนะ
อ๋อได้สติกเกอร์40,000แต่มีหนี้อยู่4 ล้าน
เออมีหนี้อยู่4 ล้านอะ
ก็เนี่ยถ้าเกิดพี่มาไลฟ์ทุกวันอ่ะพี่คิดดูอ่ะได้วันละ40,000พี่ไม่ต้องเล่นละครยังได้เลยเนี่ย
ไม่ได้ทุกวัน
งั้นพี่จะมาเล่น TikTok ไหม
ใครเขาจะเล่น
อ่ะ
ใครเขาจะเอาเงินมาวันหนึ่ง40,000 เออ
เอาก็ไม่แน่นะนั่งอยู่อาจจะได้ใช่ไหมคะทุกคนอ่ะพี่ฝากบ้างหนูฝากไปเยอะแล้วฝากละครเลยคนอยากจะฟังพี่มากกว่าเขาไม่อยากฟังหนูหรอกเขาอยากฟังคนหล่อ
ไม่มี 1 ทุ่มนะครับผมทางช่องวันนะครับเดี๋ยวพวกเราจะดูไปพร้อมๆกันนี่แหละเพราะว่า น่าจะยังไม่กลับหรอกน่าจะแบบดูละครกันครับแม่กลับแล้วเหรอครับ
มันอีกชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อของไปไว้ อ๋อเดี๋ยวลงไปกินข้าวแล้วก็อีกชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวเขาจะดูละครกันเพราะว่าเราก็ ไม่มีถ่ายแล้วด้วย แม่แต่งตัวไปดูละคร
ขออภัยในไลฟ์นี้ที่เราเถียงกันด้วยนะคะแต่เราเถียงกันเป็นปกติอยู่แล้วเฮ้ยเปียโน
แม่ โอ้
ต้องเล่นแล้ว
โห
พี่แจมเล่นโชว์ดิ
ได้
ลูกมาลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียว
ไม่เต่ากับงูหากินกลางนา
อ้าวแต่ตอนหนูเรียนคีย์บอร์ดที่โรงเรียนเขาสอนหนูมาลี
ไม่เขาจะสอนพี่แบบมันคือโน้ตเดียวกัน
มี
เดี๋ยวเต่ากับงูเต่ากับงูเต่ากับงูให้กินกลางนา
อะไรวะ โดเรมีฟาซอนซอนซอนอะไรสักอย่าง
ใช่เต่ากับงูเต่ากับงูให้กินกลางนา
อ๋อเหรอคนละ
เดือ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 
แต่ว่ามัน โน้ตเดียวกันเหรอแต่ว่าคนละเพลงเหรออ๋อเหรอ
โน้ตเดียวกัน กับเพลงชาติ
อ๋อเหรอไม่ได้เรียนเพลงชาติอะเรียนหนูมาลีอะ
เออเพลงชาติก็ได้เรียน เอโดโดมีซอนซอนลาเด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 
เพลงอะไรวะทุกคนรู้จักหนูมาลีใช่ไหมคะแต่เพลงพี่แจมไม่รู้จัก
เต่ากับงูเต่ากับงูให้กินกลางนา
โอเค ไม่รู้จัก
จริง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 
รู้จักแต่หนูมาลีโอเคจะไปยัง เห็นไหมพี่เขาแบบรู้จักแต่หนูมาลีหนูมาลีเต็มเลย
ไม่เต่ากับงูไป search ดู เออวันนั้นพี่ไปหาหนังสือมาจนเจอเว้ยพี่หาเรื่องข้าวปลาหมาเก้าหาง เคยอ่านปะ
ไม่เคย
แต่ก่อนเขาบอกว่าประวัติของข้าวอ่ะ
เคยอ่านแต่นิทานอีสป
คือเออมันเป็นเรื่องเป็นนิทานนี่แหละก็คือมันเป็นแต่ก่อนอ่ะมันเล่าถึงเรื่องข้าวเว้ยแล้วข้าวอ่ะข้าวลูกเท่านี้ แล้วสามารถบินได้ ข้าว
ข้าว
มีปีก
ข้าวที่เรากินอ่ะนะ
ใช่แล้วคนกินไม่หมดพอกินไม่หมดเสร็จปุ๊บมันเลยย่อจนเหลือเล็กเท่านี้
แล้วบิน
ไม่บินแล้ว บินแล้วคนไล่จับ เดี๋ยวเอาหนังสือมาให้พี่ซื้อมาอยู่
แล้วไม่แล้วทำไมหนูต้องอ่านประเด็น
ความรู้
มันเอาไปใช้อะไรกับความรู้ที่หนูทำงานอยู่
ใส่ เล่าให้เด็กฟัง สมมติว่าแบบมันมีเด็กงอแงเราก็เล่าให้เด็กฟัง
นิทานกล่อมหนูว่ากล่องข้าวน้อยข้าวแม่ก็ได้อย่างนั้นน่ะ
ไม่ใช่นะมันดราม่าอันนี้มันไม่ดราม่า
กระต่ายกับเต่าก็ได้อย่างนั้นน่ะ
เขาแต่กับเต่าคนฟังเยอะแล้วเดี๋ยวไหมเดี๋ยววันเดี๋ยวแต่ก่อนพวกพี่อะ
เนาะ คือหนูต้องอ่านจริงๆหรอเพื่ออะไรอ่ะ
แต่ก่อนมันไม่มีโซเชียลรุ่นหนูมีโซเชียลแล้วใช่ไหม รุ่นพี่ไม่มีเว้ยตอนพี่เรียนประถมอะพี่ต้องไปเข้าห้องสมุดแล้วก็เปิดหนังสือ
พี่แก่แล้วไงพี่ 30
แล้ว ไม่แล้วเพื่อนก็จะมานั่งอ่านให้ฟังว่าแบบตอนนี้มันพูดถึงนี่ตอนนี้แล้วบางแล้วก็สลับกันว่าเอ้ยตอนนี้มึงอ่านนะพี่ก็จะเอามาอ่านให้เพื่อนฟังสลับกัน
นอกจากจะหล่อแล้วยังชอบอ่านหนังสือมีความรู้อีก โอ้ยต้องหยดขนาดไหนเนี่ยถึงจะใจอ่อน
ทุกคน ใครเขาก็อ่านไหมหนังสือ
คนหล่อบางคนมันหล่อวันวัน ไม่เอาแล้วเสียงในหัว
อะไร
จะบอกว่าบางคนก็หล่อไปวันจริงแต่พี่ไม่ไงก็จะชมไง
อ๋อบางคน
เสียงในหัวดังอยู่ละ
เสียงในหัวดังเสียงอะไร
ใช่ปะ เสียงว่าคนหล่อเขาไม่มีความรู้ไง
ไปกินข้าวกัน
ไปเถอะ
ไปเถอะ
เราไปเถอะก็ปิดสีโทรศัพท์พี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อไม่คิดว่าเราเป็น AI
คิดว่าเราเป็น AI
ทำไมอ่ะเพราะเราสวยหล่อกันเกินไปเขาคิดว่าเราเป็น AI
ใช่ใช่เขานึกว่าเป็น AI ไม่กินข้าวเหรอครับ
รอเราหรือเปล่าคะ
เขาไม่คุยด้วย อ๋อนี่ <laughs> อ๋อเขาไดเอท
อ๋อเขาไดเอทกัน จริงหนูก็ไดเอทนะเนี่ย
ไดแคส รถยนต์รถเหล็กอะ die-cast ไอรอนแมนก็เป็น die-cast
มันเกี่ยวอะไรกับไดเอท
มันคล้ายๆกัน
คืออยากพูดก็พูด นึกขึ้นออกก็พูด
ไปด้วยทุกคนไปกินข้าวนะครับรอดูละครด้วย1 ทุ่มนะครับผม1 ทุ่มตรง โอเคบ๊ายบายเจอกัน
วันนี้นักเรียนทำดีมากนักเรียนไลฟ์ตบมือลงคลิปด้วยตบมือ
เรื่องปกตินะพี่รับฮะ
วันนี้จะรอนะคะรีวิวกีตาร์กับเพลงเล่นกีตาร์นะคะ2คลิปนะคะ
อืม ได้บ๊ายบาย
ดีมากค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคนอย่าลืมดูละครนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับปิดยังไง
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ